คุณผู้ชมคะ จากครั้งก่อนค่ะที่เคยพูดถึงเรื่องวิธีการคลายความเครียด จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า กันไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยนะคะ inbox ผ่านเพจรายการของเราค่ะ ส่งคำถามกันมาเยอะแยะเลยค่ะว่า มีวิธีการอย่างไรไหมคะ ที่เวลาเราออกไปข้างนอกค่ะ เราจะทำอย่างไรให้เราปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่คุณผู้ชมค่ะที่เป็นกังวลค่ะ ส่วนตัวฟ้าเองก็เป็นกังวลกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาขอคำแนะนำดีๆนะคะ จากคุณหมอคนเก่งของเราเช่นเคยค่ะ พบกับนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติ อายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุ และศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะ เมื่อต้องออกไปนอกบ้านค่ะ เราจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้โควิด สิบเก้า อยู่กับเรามาจะครบปีแล้วนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยผมว่าการสื่อสารของช่องทางต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราเองก็รู้วิธีนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่ารู้ว่าไวรัสตัวนี้มันแพร่กระจายอย่างไรนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยก็มีการทราบกันแล้วแหละว่าเชื้อตัวนี้มันก็มีความอ่อนกำลังลง แต่ว่าการศักยภาพในแง่ของการแพร่กระจายเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยเชื้อไวรัสตัวนี้มันแพร่กระจายทางเกี่ยวกับด้านละอองฝอยของการ
อืม
พวกสารคัดหลั่งหรือว่าเสมหะหรือว่าไอจามของมนุษย์นะครับ แต่ว่าในละอองพวกนี้มันมีน้ำหนักอยู่นะครับหมายความว่าเวลาเรานั่งห่างกันเนี่ยครับเกินหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรครึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ละอองพวกนี้มันก็จะไม่ได้ไปถึงกับไกลมากนะครับ
อื
ที่จะทำให้กรณีที่บอกว่าเรากังวลว่ามันจะฟุ้งกระจายเนี่ยมันอาจจะไม่ขนาดนั้น
ม ค่ะ
นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือมือของเรานะครับเวลาบางทีเราไอจามนะครับบางทีเราใช้วิธีการใช้มือป้องถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าใน New Normal สมัยใหม่เนี่ยเราก็จะเน้นมีขบวนการการดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ดูแลคนที่เรารัก แล้วก็คนอื่นที่เป็นคนสาธารณะเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เราเนี่ยแม้ว่าจะสัมผัสนะครับ แต่ว่าทำให้เราเนี่ยไม่ติดเชื้อรวมถึงว่าเราสามารถที่จะดูแลสุขอนามัยส่วนตัวของเราได้นะครับ
ค่ะ อยากให้คุณหมอแนะนำค่ะ กิจกรรมอะไรบ้างคะที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับ อย่างเมื่อกี้ที่หมอได้เรียนไปแล้วเนี่ยว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมาปะปนกับละอองหรือว่าการที่เรามีสารคัดหลั่งออกจากร่างกายของมนุษย์ถูกไหมครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมพวกนี้มันมักจะปะปนไปอยู่กับมือนะครับหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องไปสัมผัสด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดูดูเหมือนจะว่าเราพบบ่อยนะ เช่นประตูลูกบิดถูกไหมครับ หรือว่าปุ่มกดในห้องลิฟต์โดยสารนะครับ
อืม
แต่ว่าจะมีอีกหลายอย่างเลยที่บางทีเนี่ยเราลืมนึกไปที่เราใช้มักจะใช้ร่วมกันหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นในบ้านที่ทำงานรวมถึงที่สาธารณะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับขอเริ่มต้นที่ในบ้านก่อนนะครับ
ค่ะ
เช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับรีโมทคอนโทรลของ
อืม ค่ะ
โทรทัศน์ถูกไหมครับ
อืม
หรือว่าเครื่องปรับอากาศนะครับ จริงๆเราสมมติว่าเราเช็ดหมดเลยทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะต้องคล้ายๆกับว่ามีเป็นคนช่างสังเกตนิดนึงนะครับ ว่า
อืม
อะไรที่เราเรามักจะใช้ร่วมกันเนี่ย อันนี้อาจจะต้องให้ความสนใจแล้วก็ที่จะเช็ดมันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
บางทีเนี่ยหมอเห็นหลายครอบครัวนะ
ค่ะ
เช็ดทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ารีโมทคอนโทรลต่างๆเนี่ยเออก็เราก็ลืมนึกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คือเกี่ยวกับด้านช้อนกลางนะครับ ที่เรา
อืม
ใช้รับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้เขาจะไม่ใช้ไม่ได้ใช้ช้อนกลางร่วมกันแหละแต่เป็นช้อนของใครของมันเหมือนกับว่าที่เรากินอาหารเนี่ยเราก็มีช้อนของเราถูกไหมครับแต่ว่าการตักอาหารร่วมกันตรงกลางเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้ช้อนที่อยู่ที่จานหรือว่าชามของอาหารนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับแต่ว่าเราใช้เป็นช้อนใครช้อนมันเนี่ย
อืม
ในแง่ของการตักเลยเพื่อจะได้ลดการสัมผัสนะครับของคนในวงอาหาร
อื
นะครับเป็นต้นนะครับแก้วน้ำนะครับที่เราใช้ร่วมกันบ่อยๆนะบางทีเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยคงไม่เป็นไรมั้ง
มค่ะ ค่ะ อืม
สะอาดเหมือนกันเพราะแก้วน้ำเราไม่ได้ใช้ร่วมกับคนอื่นที่มากมายถูกไหมครับแต่ว่าบางทีเนี่ยปากของเรานะครับน้ำลายของเราเนี่ยก็สามารถที่จะปนเปื้อนเชื้อได้นะครับ
ค่ะ อืม
รวมไปถึงเสื้อผ้านะครับบางทีเรามาจากข้างนอกถูกไหมครับตอนนี้ทางสาธารณสุขก็ได้รณรงค์ว่าเอ้ยถ้าเรามาจากข้างนอกเนี่ยกลับเข้าบ้านทำไมครับให้รีบถอดเสื้อให้รีบทำความสะอาดร่างกายถูกไหมครับก่อนที่จะเข้าไปในสู่ตัวบ้านหรือว่าเข้าหาผู้สูงอายุที่อาจจะไม่ได้ไปไหนถูกไหมครับเราอะยังทำงานอยู่ข้างนอกแต่ว่าเราเดินทางเข้ามาเนี่ยแต่เสื้อผ้าของเราเนี่ยบางทีเรามีเชื้อหรือว่าโชคไม่ดีเนี่ยมีความสกปรกอยู่เนี่ยแต่ว่าเรากองกลางอยู่กลางบ้านก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อได้โดยโดยบางทีเรานึกไม่ถึงนะครับแต่ว่าการหาอุปกรณ์ปิดให้มิดชิดนะครับหรือว่ารีบส่งซักให้อะไรให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับนอกจากร่างกายเราสะอาดแล้วเนี่ยเสื้อผ้าที่เราได้พามาจากข้างนอกเนี่ยก็ได้รับการดูแลได้อย่างทันท่วงทีด้วยนะครับรวมถึงหน้ากากนะหน้ากากที่เราบางทีเราใส่กันมาจากข้างนอกถูกไหมครับเราบอกแอบสังเกตเห็นหลายคนใช้ซ้ำแต่ว่าตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้จะให้ใช้วันต่อวันแล้วก็ดูแลความสะอาดมันนิดนึงเพราะว่าเวลาเราจับหน้ากากเนี่ยบางทีเราขยับขึ้นลงนะครับเราขยับขึ้นลงเนี่ยบางทีมือเราก็ปนเปื้อนแหละบางทีหน้ากากเราเนี่ยเราป้องกันใช่ไหมครับแผ่นข้างนอกเนี่ยมันมีความเคลือบมันเพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สารละอองคัดหลั่งเนี่ยมันพุ่งเข้าหาหรือว่าทะลุนะครับตัวหน้ากากเข้ามาได้แต่ว่ามือของเราเนี่ยบางทีเราไปจับหน้ากาก
อ
นะถ้าเกิดืให้จับคือเน้นให้จับตรงสายคล้องหูเพื่อปรับให้มันกระชับแต่ว่าพยายามที่จะไม่ให้จับตัวหน้ากากโดยตรงซึ่งจะทำให้เกิดการมาปนเปื้อนที่มือของเราแล้วก็เราก็อาจจะไม่ได้ทันระวังนะเราก็ไปจับสัมผัสบนผิวสัมผัสอื่นก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย
ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับอันนี้สองพอขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่จะต้องดูแลนะสุขอนามัยเช่นไม่ว่าจะเป็นการล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
นะบ่อยแค่ไหนมีคนถามนะครับบ่อยแค่ไหนคือบ่อยเท่าที่นึกได้
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับอาจจะล้างมือด้วยสบู่อาจจะต้องมีหกขั้นตอนของการล้างมือนะครับแล้วก็ล้างมือประมาณสักสามสิบวินาทีขึ้นไปเพื่อให้เชื้อเนี่ยมันถูกฟอกตายจริงๆนะครับหรือว่าถ้าไปข้างนอกนะครับออกไปนะครับที่สาธารณะแล้วไม่มีที่ล้างมือโดยสบู่เนี่ยก็อาจจะต้องหาแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
hand gel
อืม
นะครับหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่สำหรับการฟอกมือนะครับให้นะครับสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้แต่ว่าหลักสำคัญของพวกแอลกอฮอล์เนี่ยคือเชื้อมันจะตายเมื่อเวลาที่แอลกอฮอล์ระเหยหมดมันจะไม่แตกต่างกันยาฆ่าเชื้อถึงมือปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคตายเลยจะไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
เชื้อโรคจะตายก็ต่อเมื่อแอลกอฮอล์เนี่ยมันระเหย
อ
นะครับระเหยจนืแห้งเชื้อถึงตายเพราะบางคนเนี่ยจะคิดว่าโอ้โหแอลกอฮอล์อยู่บนมือเราเปียกๆเนี่ยเชื้อโรคตายแล้วหลายคนนะครับก็จะเข้าใจผิดแบบนั้น
มค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยโดยมากเนี่ยเราจะต้องแบบทำผึ่งลมนะครับให้มือของเราในแห้งก่อนนะครับแห้งปุ๊บเนี่ยแอลกอฮอล์หายไปจากมือเราถึงจะมั่นใจได้ว่าเชื้อโรคเนี่ยได้ฆ่าเชื้อได้ตายหมดแล้วนะครับเป็นต้นนะครับแต่ว่าคราวนี้พอไปที่สาธารณะนะครับก็จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นเกี่ยวกับการนะครับใส่หน้ากากที่เราพูดไปแล้วนะครับการใช้ระยะห่างทางสังคม
อ่า ค่ะ
physical distancing นะครับประมาณสัก หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปเลยนะครับรวมถึงการที่เราจะต้องระแวดระวังการของใช้ร่วมกันนะครับอย่างเช่นขึ้นรถโดยสารนะครับเช่นบอกบางทีจะต้องมีราวจับใช่ไหมครับขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างๆที่จะมีราวจับเหมือนกันเนี่ยคือต้องล้างมือบ่อยๆอย่างที่หมอว่าคือเราจะไปตามเช็ดทุกที่ก็คงจะไม่ได้ทันท่วงทีนะครับแต่ว่าต้องล้างมือบ่อยๆรวมถึงนะครับการสังเกตแล้วเราไม่ไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดมากจนเกินไปนะครับอย่างถ้าเกิดว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถวางแผนการเดินทางได้นะครับอาจจะต้องออกเช้าหน่อยถ้าเป็นไปได้
อืม
นะครับรวมถึงว่าถ้าเป็นไปได้นี่คือการหลีกเลี่ยงที่จะขึ้นรถส่งขนส่งสาธารณะที่มีความหนาแน่นสูงนะครับรวมถึงการที่เราจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเช่นการไปจ่ายตลาดเนี่ยบางทีการซื้อของออนไลน์บางบางจุดเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงที่เราจะต้องเดินทางไปนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือว่าตลาดสดเนี่ยได้เหมือนกันนะครับก็ทำให้เราลดความเสี่ยงนะครับที่จะสัมผัสเชื้อนะครับโดยไม่จำเป็นรวมถึงที่จะนำเอาเชื้อเนี่ยมาสู่คนในครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะ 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 เมื่อกี้ค่ะเห็นคุณหมอพูดถึงสถานที่ที่เป็นแออัดใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าคนที่เลี่ยงไม่ได้ค่ะคุณหมออย่าง มนุษย์คนทำงานอย่างนี้ค่ะยังจะต้องมีบางท่านที่ต้องโดยสารโดย บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ที่แบบคนแน่นมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างคะ
หมอว่าป้องกันคนอื่นไม่ได้นะก็คงจะต้องป้องกันตัวเองนะครับหนึ่งก็คือแอลกอฮอล์
ค่ะ
hand gel ที่อาจจะต้อง ใช้คำว่าติดตัวเลยอะติดตัวหมายความว่าอาจจะต้องติดกระเป๋าเดินทางของเรานะครับบางคนเนี่ยดีหน่อยก็คือพกใส่กระเป๋ากางเกงพกใส่กระเป๋าเสื้อไว้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าไอ้คำว่า ล้างทันทีเท่าที่นึกได้เนี่ยไอ้นี่หมอก็ย้ำนะมันคือมันเป็นหลักการแบบนั้นจริงๆอ่ะหมายความว่าถ้าเกิดเอ้ยรู้สึกว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยต้องไปสัมผัสนู่นนี่เนี่ย
ค่ะ อืม
นึกได้ปุ๊บเนี่ยล้างล้างได้เลยนะครับล้างได้เลยสองก็คือถ้าเกิดว่าท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับไอละอองที่เกิดขึ้นอย่างที่หมอเรียนเรียนเสมอนะครับว่าไอละอองเช่นที่จะเกิดขึ้นจากการหายใจนะครับใกล้ๆกันนะครับบางบางคนมีคนไอเราเราห้ามเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าโอเคอาจจะได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยการใส่หน้ากากที่เป็นหน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงใส่เฟสชิลด์อย่างที่คุณฟ้าใส่เนี่ยครับก็เป็นการป้องกันสองชั้นนะครับเพื่อไม่ให้ไอละอองเนี่ยมันเข้าสู่ทางเดินหายใจของเรานะครับเพราะอย่างที่หมอเรียนไปว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันได้รับการออกแบบมาค่อนข้างดีมากแล้วนะครับก็คือมันจะมีผิวด้านนอกเนี่ยที่เคลือบสารเพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สารคัดหลั่งที่เป็นของเหลวนะครับมันทะลุผ่านเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันด้วยนะครับเป็นต้น
อืม ค่ะ โอ้โห วันนี้ได้ฟังคุณหมอนะคะ ก็ได้รับคำแนะนำดีๆเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่เรามองไม่ถึง
อืม ครับ
นะคะ ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะคะ อายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุ และศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมมากๆค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ